นี่นะคะ Sonax ลักษณะของบรรจุภัณฑ์อันนี้ปริมาณสุทธิอยู่ที่ 300 ml นะคะ น้ำมันอเนกประสงค์ เขย่ากระป๋องตั้งกระป๋องให้ตรง ฉีดน้ำยาเพียงเบาๆ คุณสมบัติกันสนิม ป้องกันสนิม คลายสกรูน็อต ป้องกันความชื้นในระบบไฟ ช่วยให้รถสตาร์ทติดง่าย ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่น กลอน บานพับประตู เครื่องมือเครื่องใช้ภายในบ้าน อู่ซ่อมรถ โรงงานอุตสาหกรรมทั่วไป ขจัดเสียงสายพานดัง ขัดและรักษาอาวุธ ช่วยละลายยางมะตอยที่ติดตามตัวรถ น้ำมันโซแนกไม่เป็นอันตรายต่อแลกเกอร์ ยางพลาสติกและสีรถ ใช้สำหรับงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท เช่น ชิ้นส่วนเครื่องจักรทั่วไปเป็นน้ำมันหยดทิ้ง น้ำมันหยอด เป็นน้ำมันหยอดทิ้ง น้ำมันหยอดใบเลื่อย โซ่ และเฟืองหรืออื่นๆนะคะ นำเข้าน้ำยาจากประเทศเยอรมัน คำเตือนกระป๋องอัดแก๊สไม่ควรวางไว้ในที่ร้อนเกิน 50 องศา หรือวางไว้ใกล้เปลวไฟ ห้ามนำไปใช้หล่อลื่นภายในเครื่องยนต์เบนซิน 4 จังหวะ และเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ หรือใช้แทนน้ำมันเครื่อง 2 ที ปริมาณสุทธิ 300 ml นะคะ ก็ท่านใดสนใจนะคะ ก็ลองสั่งซื้อไปใช้กันดูนะคะ เนี่ยลักษณะของบรรจุภัณฑ์ สนใจก็จิ้มลิงก์ได้เลยค่ะ